ครับ สวัสดีครับ บ้านไร่พารวยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับข้าวโพดของผมที่ผมปลูกไว้ตอนนี้ก็อายุหนึ่งร้อยสิบวันแล้วนะครับ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวในอีกสิบวันข้างหน้านะครับ ก็มาดูผลงานของ ข้าวโพดพันธุ์ จี ที แปดสองสอง นะครับว่า อ่าฝักเขาโอเคไหมนะครับ เมื่อถึงอายุเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้ที่ผมปอกออกมาก็คือพันธุ์ ข้าวโพด จี ที แปดสองสอง นะครับ ก็ ฝักถือว่าโอเคนะครับ ก็เทียบอย่างนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับก็ประมาณเท่ากับขวดเป๊ปซี่ขวดละ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทนะครับ ประมาณนี้ แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่คือเม็ดไม่เต็มนะครับ เพราะว่า นี่ครับเม็ดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เพราะว่า อ่าหนอนนะครับหนอนหนอนมากินตรง ตอนที่เขาเริ่มเป็นแอ้นะครับหนอนเขามากินตรงตรงหัวฝักข้าวโพดนะครับ ก็ ฝักก็ถือว่าดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์ก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ มันก็ ปะปนกันไปนะครับแต่ให้ใหญ่ทุกฝักเลยก็คงยากนะครับ เพราะว่าปีนี้ หนึ่งแหละครับหนึ่งคือ อากาศมันแล้ง ปีนี้มันแล้งแล้วก็เรื่องหนอนเยอะนะครับ หนอนผมฉีดแปลงนี้นะครับ สามครั้งนะครับสามสี่ครั้งเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่า ช่วงแรกๆที่ปลูกนะครับฝนก็ตกพอมัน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 มาทิ้งแล้งประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ช่วงที่ข้าวโพดเขากำลังเจริญเติบโตช่วงประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ช่วงนี้เขาต้องการน้ำนะครับ ก็มาเจอภัยแล้งพักนึงนะครับ แล้วก็ เจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ไหนจะพวกหนอนพวกเชื้อรานะครับ เชื้อราก็ ก็มีบ้างนะครับเนี่ยครับพวกราสนิมพวกอะไรก็ยัง มีบ้างนะครับเนี่ยครับ ดูหนอนกินใบจนอันนี้หมดเลยนะครับ แล้วอีกอย่างปัญหาตอนนี้ราคาข้าวโพดนะครับ ไม่ได้ว่าจะดีเลยนะครับ ประมาณหกบาทเจ็ดบาทเองครับสูงสุดผมว่าน่าจะประมาณแปดบาทนะครับ ก็ก็ต้องตามอันนี้นะครับ เราไม่ได้ ไม่มีเราไม่ได้เป็นคนกด อะไรเขาเรียกว่าอะไรตั้งราคาเองนะครับ ผมเพราะว่าพ่อค้าคนกลางเขาตั้งราคาไว้นะครับ ก็ต้อง ทำใจนะครับ นี่ครับ คือพัน จี ที แปดสองสอง ก็ ฝักที่เห็นนี่ก็คือว่าโอเคนะครับพันนี้ มันมันปัจจัยมันหลายอย่างครับ ปีนี้มันทำยากนะครับ นี่ครับ ฝักเขาก็ดีแต่อันนี้มันเป็นหนอนนะครับหนอนเข้ามากินใน ฝักเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย มันเข้ามาขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มันก็ไม่ได้ ฝักเล็กมากเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับ เรื่องต้นล้มไหมก็ พันนี้ก็มีบ้างนะครับ ก็มีล้มบ้างนะครับไอ้ที่ล้มไม่ใช่ว่าอะไรนะ อ่า เขาเรียกอะไรหนูนะครับ หนูเข้ามากัดต้นแล้วก็กินพวกฝักข้าวโพดนะครับ ก็เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะครับ <coughs> นี่ครับ ต้นที่ล้มก็มีนะครับ อย่างนี้ก็ล้มก็มีนะครับ มันก็ ถือว่า เป็นเรื่องธรรมชาติปกติล้มทุกปีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยฝัก จี ที แปดสองสอง นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ คลิปหน้าผมจะมาถ่ายตอน อ่าขับรถเขามาเกี่ยวนะครับ ว่ามารอดูรอลุ้นกันว่าจะได้กี่ตันนะครับ แปลงนี้สิบไร่นะครับผม แต่ผมผมดูแล้วน่าจะได้สัก ไร่ละตันน่าจะได้อยู่ครับ ไม่ไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าจะถึงตันสองตันสามมันคงยากนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ หนอนกิน ฝักไปเยอะนะครับ นะครับ นี่ก็ฝักดีนะครับ ต้นก็ถือว่านี่ก็ยัง ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าฝักฝักข้างในก็คือว่าโอเคแล้วแห้งแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็พามาชมข้าวโพดพันธุ์ จี ที แปดสองสอง นะครับ อายุอ่า หนึ่งร้อย สิบวันนะครับ อีกสิบวันเราครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาชมผลงานตอนสุดท้ายนะครับว่า อ่า จะได้กี่ตันนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ